นี่คือสิ่งที่ทุกท่าน ต้องเจอรู้จักกันดีแล้วมันจะแปลกยังไงดูก่อนมาครับ
ครับ
อะไรอ่ะ
อุ้ย โกรธใช่ไหมฮะนี่โกรธใช่ไหมโกรธ
โอ้ วางก่อนวางก่อนวางก่อน
ชาดา
เดี๋ยว
โกรธ
ก่อนฝั่งนี้คือ
ชาดา
ชาดาต้องอย่าลืมว่าวัฒนธรรมแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะเอามาพี่ไก่นี่คือโกรธ
โกรธครับ
รู้จักคำว่าโกรธไหมจียอนรู้จักไหม
รู้ป่ะจียอน
โกรธไงคะเวลาแบบเราแกล้งคนอ่ะเราก็จะโกรธ
แหมอยากจะให้แกอยู่ในนี้ทันทีเลย แหม
ไม่แล้วจียอนเคยเห็นอย่างนี้ไหมล่ะ
คืออะไรอะคะ
ไม่ได้เข้าไปได้ง่ายๆแป๊บเดียวคนนี้จะไปแล้วจะเข้าแล้วตอนนี้ยังอยู่อีกนาน
โอ้
เอออันนั้นแหละ
อ๋อของเกาหลีก็จะเป็นองค์อะ
เนาะทุกคนรู้จักกันดีเนาะ อันนี้อาจจะอยู่ที่บ้าน
ฮะ
บางทีก็อยู่ที่วัด
ครับ
แล้วเวลาอยู่ที่วัด บรรยากาศของโกศหรือว่าบรรยากาศที่อัฐิบรรพบุรุษเนี่ยก็อยู่ในช่องเนาะ
อุ้ยหนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยอะ
โอ้แต่ไม่รู้ที่เกาหลีเป็นยังไงเนาะที่เมืองไทยก็จะเป็นแผ่นหินอ่อนใช่ไหม
ของเกาหลีก็จะเป็นองค์ค่ะองค์เล็ก
แล้วก็เป็นใส่เป็นช่องๆไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกันแต่ของเรามันจะทำไมวังเวงวังเวงไหม
ผม
วังเวงเนาะทำไมเขาไม่ทำให้มันสดใส สว่างสว่างให้มันดูแล้วมันแบบมีมงคลต้องมีใช่ไหม
ครับ
แบบนี้ครับมีจริงๆ
มีเหรอฮะ
เราดูแล้วเราจะได้สดชื่นมีพลังโอ้โห้
โอ ค่อยสดใสหน่อย นี่โกรธแบบใหม่
นี่คือสิ่งเดียวกันเลยนะแต่นำเสนอไม่เหมือนกันนี่คือของจริง
อย่างกับตู้เซฟ
นี่คือของแท้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือช่องเก็บอัฐิในระดับพรีเมียมนะครับเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม ไม่เคยสวยไหม
สวย
สวยแล้วนะรู้สึกเป็นมงคลมีสีแดงสีทองต่างๆเราจะไม่กลัวแล้วแต่เรารู้สึกว่าจะมีความเป็นมงคล แล้วก็เป็นการเก็บแบบนี้ไม่ใช่มีแค่ช่องเดียวเพราะปกติแล้วของไทยเราก็จะมีช่องหินอ่อนใช่ไหมอยู่ที่วัด
ครับ ฮะ
ทางนี้ก็มีนะเป็นหลังเลย
ก็คือเป็นหลังๆเลยครับ
เป็นห้องเลยนะฮะลองดูบรรยากาศนี้ก่อนเอาดูไปข้างหลังเลย
เห็นไหม
โนเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไม่น่ากลัวเลย
เห็นไหม มีแสงสว่างมีความสวยมีความเป็นมงคลมีทองต่างๆโอ้โหดูใกล้ดูไกล
แสงสว่าง
สิ่งนี้ถือว่าเป็นสุดยอดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะฮะในเอเชียเลยนะครับสวยสดงดงามเป็นมงคลโอ้โหสถานที่เป็นยังไงร่มรื่นด้วยนะ
โอ้โหแน่ใจเลยครับว่านี่คือที่เก็บอัฐิปกติเนี่ยก็จะดูน่ากลัวน่ากลัวครับแต่นี่บรรยากาศเหมือนมาพักร้อนตากอากาศที่รีสอร์ทเลยนะครับเนี่ยแถมที่เก็บอัฐิยังดูหรูหราพรีเมียมอีกด้วยคุณผู้ชมเองก็อยากจะรู้รายละเอียดแล้วใช่ไหมล่ะครับงั้นเราไปถามผู้จัดการของที่นี่กันเลยดีกว่าครับ
คุณวันนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะสืบทอดกันมา
ครับ
แต่ตอนนี้พัฒนาไปอีกจุดหนึ่งมันเป็นอย่างนี้คุณวันตะกี้เราแค่เห็นในภาพเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ตรงที่ไหนสถานที่เนี่ย
ที่เนี่ยค่ะโครงการของเรานะคะ
จ้ะ
ตั้งอยู่ที่บ้านบึงชลบุรีค่ะ ใช่ค่ะ
สถานที่ตรงนี้เรียกชื่อว่าอะไรฮะ
โครงการเนอร์วาน่าเมมโมเรียลปาร์คค่ะ
โหส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝังเนาะ
ใช่ค่ะ ที่โครงการของเราเรียกว่าจริงๆมีบริการค่อนข้างหลากหลาย ที่วันนี้เราเอามาเป็นเพียงแค่หนึ่งในบริการที่เรามี
โอ้ โอ้โห
ดีจังเจอคุณวันเดี๋ยวจะได้เลือกเลย
เดี๋ยวลูกค้าไปแล้วบอกว่าอยากอยู่ตอนนี้เลย
ทำไมรีบ
พูดอย่างเงี้ยทำไมอะทำไมเพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าไปแล้วมันสวยมาก
โอ้เปรียบเทียบเลยทำไมวิธีการคิดออกมาเป็นแบบสว่างไสวสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยเนาะโอ้
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ คือถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ท่านเจ้าของของเราก่อน
ครับ
ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นธุรกิจเนี้ยเรามาจากที่มาเลเซียก่อน
โอ้โอ
ใช่ค่ะ ท่านก็มีโอกาสไปหาสุสานให้แบบที่บ้าน
้
แล้วก็เห็นว่าจริงๆเหมือนกับสุสานในเมืองไทยปัจจุบันของเราค่ะ
อ๋อ
จะต้องบอกว่ามีลักษณะที่แบบอาจจะยังไม่เรียบร้อย
คุนชินตานะก็อาจจะเป็นแบบน่ากลัวหน่อย
ดูทึม
ใช่ค่ะ
ทะมึนทะมึน
ทึมๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเราอยากจะพลิกโฉมใหม่
โอ้ดีละดีละ
ให้เรียกว่าแบบว่าเพราะว่าคนที่มาอยู่คือคนที่เรารักนะที่จากเราไปแล้ว
เออใช่ใช่
เราอยากขอเรียกว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายดีกว่า
เปิดดูหน่อยได้ไหมฮะ
เปิดดูได้ค่ะ
ไหนๆคุณวันลองดูนะฮะมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะจริงๆของเรานี่นะคะถ้าดูจากดีไซน์ข้างหน้าก่อน
ครับ เอาดูข้างหน้า
จะเห็นว่าต่างจากที่เหมือนกำแพงวัด จะเห็นเป็นรูปคนเสียชีวิตเยอะๆ
แล้วก็ชื่อ
แต่ถ้าเห็นของเมื่อกี้ในรูปจะเห็นเลยว่าทุกช่องของเราจะเป็นเรียกว่าเจ้าแม่
<laughs> ครับ
อันนี้
กวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิม
โอ้
เรามาเห็นรูปก่อนเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยปลอดภัย
โอ
รู้สึกถึงค้วามเมตตาก่อน ก็เลยเกิดไอเดียถึงว่ามีประตูหน้าบ้านก่อน
ครับ อ๋อเรียกประตูหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเปิดกันในบ้าน
โอ้เปิดอย่างนี้โอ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 ้
ใช่ค่ะ
อันนี้เราจะมีแผ่นกันเอาไว้หมายความว่าเราก็ใส่แล้วก็ล็อกไว้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อความแบบอย่างให้บอกคนที่เรารักอยู่ในนี้
อ่า
ถ้าเกิดใครก็เปิดได้เดี๋ยวใครมาหยิบไปทำยังไง ใช่ค่ะเราก็เลยเรียกว่ามีประตูบานที่2
อ่า วันที่สองนิรภัยนิรภัยป้องกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอยากจะเปิดแจ้งเจ้าหน้าที่ญาติๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือญาติถึงจะเปิดได้
อันนี้คุณปัญญาลองเปิดดูเปิดไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ออกอ่ะตะกี้เนี่ยยังไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ต้องใช้ของเราเท่านั้นนะคะตึ๊กเปิดออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศแล้ว
ใช่ค่ะข้างในก็จะเป็นสีทองเหมือนเดิม พรมก็จะมีปูพรมสีแดงให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ดูสิดูสิ เออเนอะ
ตรงนี้สามารถติดรูปได้ค่ะ
อ๋อเป็นช่องติดรูป
ใช่ค่ะ
ใส่ได้สองท่าน
หนึ่งช่องเก็บอัฐิอยู่ได้ไม่เกิน2ท่าน
หนึ่งช่องหรือ หนึ่งช่อง หนึ่งก็ได้สองก็ได้ขนาดเท่ากันไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดขนาดเราจะมี2ขนาดอย่างปัจจุบันที่โครงการจะมีช่องเดี่ยวกับช่องคู่
อย่างนี้เขาเรียกว่าขนาด
อันนี้ช่องคู่ค่ะ
คู่ อ๋อก็ใหญ่
ใช่ค่ะ ความกว้างอันนี้ก็51เซน
เดี่ยว
ถ้าเดี่ยวจะเล็กกว่า ความกว้างจะ 32เซน
อ่า
ลูกหลานที่มาไหว้
ฮะ
ก็จะต้องได้รับความสะดวกสบาย
โอ้ทำยังไงฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่เรียกว่าให้การต้อนรับ 365 วัน
โอ้โหดูแลกันดีกว่าคอนโดที่คนปกติอยู่กันอีกนะครับเนี่ยแต่นอกจากที่เก็บอัฐิสุดพรีเมียมแล้วครับบรรยากาศหรือที่เราเรียกว่าฮวงจุ้ยสำหรับที่เก็บอัฐิก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน
เอาบรรยากาศหน่อยสิคุณวันลองเล่าบรรยากาศ
คือวิธีการออกแบบเราเริ่มจากภายนอกอาคารก่อนเราจะเป็นเรียกว่าจัดใช้หลักการจัดสวนก่อนบวกกับศาสตร์ฮวงจุ้ย
นี่ไอ้ตรงนี้สำคัญอยากรู้เลย
ค่ะ ถ้าเกิดศาสตร์ฮวงจุ้ยต้องบอกว่า location นะคะเราก็ต้องให้ซินแสในการดูให้ก่อนว่าที่เนี่ยถูกหลักฮวงจุ้ยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
มียังไง ค่ะ โอ้เพราะฉะนั้นหลักการก็คือข้างหลังก็เป็น
ภูเขาใช่ค่ะ
ภูเขานะตามสูตรในข้างหลังภูเขาข้างหน้าก็ต้องเป็น
ใช่ค่ะ น้ำ
อ้าว
เงินทองต้องไหลมาเทมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเข้าไปในอาคารปุ๊บอย่างที่บอกจะเห็นว่าสีที่เราใช้สีหลักของอาคารนี้จะเป็นสีทองกับสีแดงค่ะ
เข้าในอาคาร โอ
คือมัน้ก็เรียกว่าเข้าไปสีแดงเนาะมันเป็นสีของพลังสีของเงินทองสีของความร่ำรวยสีทองอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้เข้ามาแล้วรู้สึกมันไม่อึมครึม
โอ้ โอ้ใช่แต่เดี๋ยวเห็นภาพอะเนาะ
รู้สึกสว่างไสว
เป็นพลังสดใส
ใช
คือแปล่ว่าไปไหว้ทีหนึ่งก็ได้แบบมงคลกลับมาจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเราจะมีบทสวดเสียงสวดอยู่ตลอดไหมมีไหม
ใช่ค่ะคือภายในอาคารอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะมีเปิดบทสวดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แบบเป็นที่มันลักษณะเป็นทำนองหน่อยให้แบบมีความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห โอ้ เขามีกี่ชั้นหรือยังไงไหมตะกี้เห็นมันห้องก็มีหลายชั้นด้วยเนี่ย
อ๋อค่ะ ทั้งหมดถ้าเป็นกำแพงเราจะมีทั้งหมด9ชั้นด้วยกันใช่ค่ะคือเราก็มี
อื ม
concept เดียวกับคอนโดนั่นแหละค่ะมี9ชั้นเนี่ยราคาแต่ละชั้นก็ไม่เท่ากัน
อ๋อเหมือนคอนโดเลยสูงสุดน่าจะแพงสุด
เหรอ สูงสุดเลข 9ด้วยอ่ะ
แต่ว่าสูงสูงยิ่งแพงไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
งั้นต้องเป็นชั้นล่างสุดแหละ
ไม่ใช่อยู่ดีค่ะ
ไม่ใช่อีก
ตรงกลางตรงกลางตรง
โอ้
ถูกต้องค่ะถูก
กลาง
แบบสะดวก
ต้องค่ะ
ทำไมเพราะอะไรตรงกลาง
สุด
เพราะว่ามันจะแบบสายตาระดับเดียวกันแล้วก็แบบไหว้ไหว้แบบสบายใจ
มองไปเห็นเนี่ยเหรออ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะเพราะระดับสายตาของเราเรารู้สึกใกล้ชิด
อ๋อนี่ไง โอ้ได้มองเลย
โอ้ยญาติเราอยู่ตรงนี้สัมผัสได้ราคาก็จะเป็นการไล่จากบีบเข้ามาชั้น1 กับชั้น9ราคาเดียวกัน
อ๋อ โอ้
ไล่มาแพงขึ้นแพงขึ้นระดับสายตา
อ๋อช่องเก็บอัฐิตรงเนี้ยไม่รู้กี่ช่องนะการจ่ายครั้งเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเราเป็นลักษณะ1ราคาเหมารวมทุกอย่าง
โอ
จ่ายครั้งเดียวไม่มีเก็บรายปี
้ หลายท่านก็คงจะสนใจจะได้ติดต่อได้ถูก
ได้ค่ะถ้าสนใจก็คือติดต่อที่เบอร์นะคะ 0912096989 นะคะหรือว่าที่
จ้ะ
www.nirvana-memorial.co.th ค่ะ
ขอบคุณคุณวันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณวันเชิญทางด้านนี้เอาละมาข้อหนึ่งละข้อหนึ่งนี้เลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เรามาโชว์ก็เป็นช่องเก็บอัฐิแล้วก็เราเลือกอันที่แบบช่องใหญ่
ครับ
ช่องนี้แหละแล้วก็เลือกระดับนี้ด้วย ระดับสายตานี่ด้วยเนาะคือ
แพ็กเกจ
สูงที่สุดเลยกล่องละช่องละระดับสายตาสูงสุดช่องละเท่าไหร่ครับมาตลาดแตกปรึกษาเลยครับมา
อู้ เท่าไหร่เท่าไหร่
ใครที่ต้องการให้บรรพบุรุษได้อยู่ในสถานที่ดีๆนะครับฮวงจุ้ยเนี่ยส่งเสริมดวงชะตาแก่วงตระกูลและอยู่ในอัฐิพรีเมียมชั้นที่ราคาแพงที่สุดราคาเท่าไหร่กันครับ
ผมว่านะไม่ต่ำกว่าหลักล้านจริงๆไม่ต่ำกว่าหลักล้านถ้าไอ้ชั้น9เนี่ยยังมีสิทธินะที่ไม่ถึงล้านหรือข้างล่างนะไม่ถึงล้านแต่ตรงกลางเนี่ยหลักล้านแน่นอน
เกือบล้านอ่ะ
ไม่น่าถึงขนาด
ไม่ถึงเกือบล้านนะคะ
ไม่น่าถึงครับ
ส่วนกลางอะไรอย่างนี้ก็ไม่เก็บก็คือเขาน่าจะแบบเก็บทีเดียวเลย
ใช่ใช่คือทีเดียวเลย ทีเดียวเลย
ใช่
สำหรับ 150,000 ถึง 200,000
เนาะประมาณ 150,000 ถึง 200,000 เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่อันเดียวเขา
250,000
เนาะประมาณเนาะ
งั้นเราสูงสุดถึง 250,000
ทั้งสองตลาดครับตั้งราคาไว้สูงเลยทีเดียว เพราะจากทำเลที่ตั้งบวกกับบริการที่คอยดูแลที่เก็บอัฐิอย่างดี คุณผู้ชมเลยครับคิดว่าช่องเก็บอัฐิพรีเมียมแบบนี้ราคาแพงสุดเท่าไหร่กันครับ
ทั้งหมดเปิดราคายกขึ้นมาครับ มาดูผู้มาใหม่ตลาดราชวัฒน์นะฮะนี่ล้านทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห7 ล้าน6 ล้าน2 ล้านนะนี่คือกลุ่มล้าน กลุ่มแชมป์นะ แสนคือคนละเรื่องเลยเนาะ สูงสุดก็คือ 350,000นะคุณพมแพมแล้วก็ไป 300,000นะคุณต้อมเนาะแล้วก็คุณเนย 150,000คนละทางเลยเอาตลาดราชวัฒน์ผู้มีใบหน้าผุดพองสดใส <laughs> แล้วก็มีฐานะ7 ล้านคุณดาวเพราะอะไรครับให้7 ล้านเพราะว่า
มันดูแลดีมากค่ะก็ตลอดชีวิตด้วยอะค่ะ น่าจะแบบ คุ้มค่าค่ะ
ลดหวบลงมาคุณปลา
ค่ะ
2 ล้าน 4
2 ล้าน 4
ไม่7 ล้านเหรอ
คิดว่าราคานี้น่าจะจับต้องได้
ถ้า 150,000ล่ะ
โอ้ 150,000ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเคยไปติดต่อให้อากงอเนที่สุสานที่ชลบุรี 150,000นี่หลุมแบบไกลมากเลยค่ะฮวงจุ้ยก็ไม่ดีข้างหลังก็ไม่เป็นภูเขา
ต้องแสนคุณสมใส2 ล้าน2 ล้านให้เพราะว่าตรงไหนบ้าง
2 ล้านก็หนึ่งด้วยความสะอาดมีเจ้าหน้าที่ดูแลเราไปแล้วเราไม่วังเวงมั่นใจที่จะไปกราบไหว้ได้ทุกๆปี
คุณสมใสเอาเงินเก็บไว้แถวไหนเนี่ย
ในกระเป๋าเลยค่ะ
แน่ คือทางนู้นเป็นหลักแสนเราหลักล้าน
เก็บธนาคารหรือเปล่า
คุณสมหญิง1.2 ล้าน
ก็มีเงินอยู่แค่นี้ให้แม่
อ๋อเรามีเท่าไหร่ยกให้หมดเลย โอ้โหนี่เอาตัวเองคือให้ทั้งชีวิตเลยนะ
ให้แม่มาอยู่ใกล้ๆ
เหรอเอาโอเคมาดูทั้งตลาดคุณยาย100 ปีบ้างนะสูงสุดของเราก็คือ 350,000คุณพอมแพมไม่7 ล้านเหรอ
สมมุติถ้าเป็นตัวหนูนะถ้าระดับแบบนี้อ่ะโอเคหนูให้ได้แต่ว่าถ้าสูงเกินไปหนูก็คงไม่ไหว
25,000ทำไมมุมมองต่างกันอ่ะหลักแสนกับหลักล้านเพราะอะไร
เสียดายเงินครับ
โอ้เสียดายเงิน 250,000พอไหว
อันนี้ก็อย่างที่ห้องนึงเขาว่ามันไม่ได้มีแค่3 หลัง10 หลังเนี้ยแต่เขามีเป็นร้อย
ไม่ต้องถึงล้านก็ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะ
น่าจะได้ครับ
ประมาณทุกคนมีสิทธิ์คิดให้ทุกคนออกความเห็นเลย
ครับ
คุณเนย 150,000เพราะอะไรคะ
หนูคิดว่า 150,000เนี่ยค่ะเขาบอกว่าให้กำเงินไปจ่ายแค่ครั้งเดียว และไม่ต้องจ่ายอีกแล้วจะกี่ปีกี่ปีไม่ต้องจ่ายถ้าเรากำเงิน 150,000ไปจ่ายหนูว่ามันเป็นอะไรที่กำลังดีหนูว่า 150,000เนี่ยมันพอดี ที่เราจะเสียไป
ความคิดแตกต่างกันไปมาหนึ่งตลาดจะได้คะแนนในข้อนี้ไปสุดท้ายแล้วก็หัวหน้าเลือกได้หนึ่งราคาเท่านั้นนะปิดราคาหัวหน้าเลือกครับ
แต่ว่า เรา
วันนี้
ถูกไหม
โอเค
1.2 ล้านอ่ะอันนั้นเป็นไปได้
ใช่
ถ้า
คุณยายร้อยปีเลือกครับตัดสินใจครับ
โอเค
แล้วแต่พี่
โอเคพี่สู้
มาแล้วครับมีหัวเราะกิ๊กกักกันด้วย ได้มาแล้วนะฮะดูด้วยว่าหัวหน้าตลาดจะเลือกใครนะตั้งราคา เอามาเปิดออกมานะฮะคุณมาเป็นอะไรครับ
1.2 ล้าน
1.2 ล้านคุณน้อยที่สุดใช่ไหม
ใช่
ของเราเนอะจียอนเลือกอะไรฮะ
350,000
350,000ก็คือเอามากสุดนั่นเอง
ใช่
เนอะของเราซึ่งก็น้อยกว่าทางนู้นอยู่แล้ว
ผมมองว่ายังไงเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าคือต่ำสุดคือ1 ล้านซึ่งน่าจะมากกว่านั้นมองว่าส่วนตัว
ส่วนตัวให้เท่าไหร่
ให้7 ล้าน
หนูก็น่าจะเป็นหลักล้าน
โอ้โหมาทางนี้เหมือนกันแต่ในนี้ไม่มีให้เลือก
คุยแล้วไม่มีใครเชื่อหนูเลย
ไม่มีให้เลือกไม่เป็นไรก็เลือกดีที่สุดเท่าที่เราจะได้
พี่เขาบอกว่าไม่น่าถึงหลักล้านต้องเป็นแบบอยู่หลักแสนก็เลยแบบมัน5-1อ่ะ
อ๋อใจเราก็อยากหลักล้าน
หนูก็สู้พวกเขาไม่ได้ก็เลยแบบโอเคหลักแสนก็หลักแสน
เหมือนตลาดนี้จะมีปัญหาตั้งแต่เปิดรายการเลยนะฮะ
มาอยู่ฝั่งนี้กัน
เนอะ350,000หรือ1.2 ล้านนี่คือกล่องแบบพรีเมียมเลยนะฮะใส่อัฐิสวยหรูอย่างนี้เลยในระดับสายตาราคาสูงสุด1กล่อง2ท่านราคา เท่านี้ครับมา
ถ้าระดับแบบนี้อ่ะโอเคหนูให้ได้แต่ว่าถ้าสูงเกินไปหนูก็คงไม่ไหว
ก็มีเงินอยู่แค่นี้ให้แม่
อ๋อเรามีเท่าไหร่ยกให้หมดเลย
แม่มี
120,000เราดูกันยาวๆดูกันนานๆแล้วก็ต้องดูภาพรวมให้ดีตกใจไหม
ตกใจเลย
อันนี้1.2 ล้าน10 เท่า120,000เอง
ถือว่าถูกมากเลยนะเนี่ยต้องจองจริงๆแล้วเนี่ย
ทำไมถึงได้ไปจับไปจองกันตอนนี้บอกเป็นหลักล้านเลย120,000
สุดยอดสุดยอด
มาเขามาก่อนแล้วตลาดคุณยายร้อยปี โอ้โห